ส่วนอีกคนนึงคือคนนี้เขามีท่าทีที่ชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไงเสียเนี่ยเขาก็ยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไป
ฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กๆก็ตามนั่นก็คือคุณหมอระวีมาชมาดลเนี่ยนะคะวันก่อนมันก็มีมีข่าวประมาณว่าเอ๊ะคุณหมอระวีเนี่ย จะไปทานข้าวกับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรหรือเปล่านะคะคุณหมอก็บอกว่าตนไม่ได้ตอบรับเข้าร่วมในการทานอาหารซึ่งตามที่มีข่าวโดยระบุว่าเมื่อวานนี้ในระหว่างการประชุมกรรมาธิการผมได้พูดคุยล้อเล่นกับนายยุทธพงศ์ว่า เชิญคุณธรรมนัสเนี่ยไม่เห็นเชิญผมบ้างเลยเออนะคะก็เอ่อก็เชื่อว่าคุณยุทธพงศ์ก็ทราบว่าผมยังไงผมก็คงไม่ทานข้าวด้วยกับคุณยุทธพงศ์แน่ๆเพราะว่าคุณหมอระวีเนี่ย
โอ้ไหนนะ ฮะ
เขาไม่เหมือนคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสเนี่ยเขายังมีท่าทีที่ยังคงไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ฟากฝั่งไหน
ครับ คือคุณหมอระวีเนี่ยชัดเจนมาตลอดนะ
คุณหมอชัดเจนมาตลอดค่ะว่ายังไงเนี่ยก็จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปแต่ว่าประเด็นที่พูดเนี่ยเหมือนกับว่าแค่พูดเล่นๆกันเท่านั้นเองแต่มันกลายเป็นเป็นข่าวขึ้นมา
อ่า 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 คือพูดเล่นนี่คนที่พูดด้วยเนี่ย
ค่ะ
ไปบอกสื่อ
เขาไม่เล่นด้วย
เขาไม่เล่นด้วยเขาเอาจริง
เขา เขาไม่เล่นด้วย
<laughs> ประมาณว่าเห็นไหมนี่พรรคเล็กก็จะมาอีกแล้วนะขนาดหมอระวีจะมาเลยอะไรทำนองนี้นะก็เดือดร้อนหมอระวีต้องออกมาชี้แจงว่าไม่จริง
ค่ะ เขาพูดเล่น
คุยกันเล่นๆนะ
ไม่ไปหรอก
อ่าแย่กันนะฮะ
ค่ะ